สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับเข้มนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์ของ Ford Ek Chanthaburi เดี๋ยววันนี้นะครับเข้มจะพาไปดูนะครับข้อดีของพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ว่ามันดียังไงเนาะใน Next-Gen Ranger ตอนเดียว โฟร์ Wheel คันนี้นะครับคุณผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีครับตามมาดูเลยครับกับข้อดีของพวงมาลัยไฟฟ้าครับผม ข้อดีของพวงมาลัยไฟฟ้านะครับคือความเบาของมันครับมันเบาในความเร็วต่ำครับ ถ้าเราอยู่ในห้างนะครับเราสามารถออกจากช่องจอดได้อย่างง่ายดายนะครับผมผู้หญิงก็ขับได้ใช้แรงน้อยมากๆนะครับพอเราขับรถด้วยความเร็วสูงนะครับพวงมาลัยก็จะหนักขึ้นคมขึ้นนะครับ เนาะ ในการใช้งานก็ใช้งานประมาณนี้เรื่องของพวงมาลัยไฟฟ้านะครับสองเลยนะครับประหยัดน้ำมันครับ ตัวนี้นะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับเพราะฉะนั้นแล้วไม่ได้ใช้แรงจากเครื่องยนต์เลยทำให้พวงมาลัยเบานะครับเพราะฉะนั้น ประหยัดน้ำมันแน่นอนครับ โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับกับข้อดีของพวงมาลัยไฟฟ้านะครับเห็นไหมครับว่าใช้งานง่ายๆนะครับผมเนาะเบาสบายนะครับอยู่ในที่แคบก็ออกรถง่ายๆนะครับหรือขับเร็วๆก็ปลอดภัยนะครับ นี่แหละครับข้อดีของพวงมาลัยไฟฟ้าวันนี้เข้มลาไปก่อนนะครับข้างหน้ามีทริคอะไรดีๆมานำเสนออีกติดตามได้ที่เพจ Ford Ek Chanthaburi วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ